กับเรา
เพชรเอาเองนะถ้าเกิดจะคราฟก็ เขายังขุดเองเลย
กูก็ขุด
สังงั้น
กูก็ขุดเอง
กูก็เป็นมัมมี่สังงั้น
กูไม่ได้เอาของคนอื่นนี่
พุสดูบุระ ดับเบิลคิว ขินคิลเลอร์ละมึง เอ้ยเป็นมัมมี่อะไรตอนนี้
กูกลัว ว่ะ เล่นไมน์คราฟโคตรกลัวเลย
ทำไมกลัวฮีโร่อะ
เออกูกลัวซอมบี้
โอ้
กูไม่ค่อยถูกกับมัน
ฮีโร่บายแม่งยังไม่ตั้งแต่เล่นมาไม่เห็นหรอกว่าแม่งไม่มีจริงโมแจงแม่งลบไปแล้ว
อืมก็ดีแต่กูกลัว
เฮ้ยแต่อยากเจอนะ มันจะแน่แค่ไหนไอฮีโร่บงฮีโร่บาย
ถ้าเรามี game mode ก็เข้าไม่ได้แล้ว
มาบังกูทำไมฮะ
ใช่ไหม
เออแต่ xshot แม่งยิงทีแม่งกระเด็นเลยเนี่ยโหปืนแม่งเขาปืนเขาดีจริงๆครับ
รับรองจากมอก
ยิงแล้วมันต้องกระเด็นไม่กระเด็นไม่ใช่ xshot แต่กระเด็นเกินกระเด็นจนกระเด็นน่ะกระเด็นจนถอยหลังเลยเนี่ย
โอ้ย ไอ้สัส4 ทุ่มแล้วว่ะ
4 ทุ่มแล้วทำไม
กูบอกไอ้เฉย
โอ้ กูใช้300 นัดแล้วแม่งเกะเอ้ยจะมาบังกูหาพ่อเหรอ โอ้โหชิปโอ้โห จัดเต็มมาเลยครับเลือดเหลือ 2,000 แล้ว
ใครโทรมาวะ
โอ้ ดึงมาเลยดึง
ไม่ใช่หมายถึงโทรศัพท์กู
เอาเต็มหน้า เอา300อ๋อเหลือ200แล้วอ๋อตาย แค่นั้นจบ
แม่ไม่ไปว่ะแม่ไม่ไป
อะไร นะ
แม่ไม่ว่างพรุ่งนี้เผา
โอ้โหเสียง
ศพยาย
ไม่ช็อต อ่านไม่ช็อตอ่านไม่ช็อต
เออ เออ
ปรับหน่อยปรับหน่อย ปรับไมค์หน่อย มันรบกวน มันหายเอ้ยก็ยังเบาลงอ่ะแต่มันก็ไม่หาย ไมค์ยังช็อต
อะไรมีอะไร
อะไรอย่าง
เอาเหรอกูขอโทษ กูขอโทษ
เธอขยับขาให้เป็นรูปตัวเอง
มึงอย่าร้องเพลงนี้
เพ
เพราะอีพุทธห้องกูแม่งร้องโคตรโอ้โห
ลงนี้เขาร้องครั้งเดียวเอง เคยดูครั้งเดียวไม่ได้ร้อง อ๋อ
ไม่เคย เห็นก็พูดกันยังไม่เคยดูเลย
เป็นมอต้น มันไม่ดีเลย มันไม่ได้ ไม่ค่อยอยากพูดเลียนแบบไปเลย โอ้เหลือมัมมี่อยู่ตัวเดียว <laughs> ก็โทษ โอ้พูดรอดชีวิต มัมมี่ตัวเดียวเจอลมแล้วครับจบกันแค่นี้แหละมัมมี่ เอ้า จบ โอ้ตอนแรกไม่เห็นหมอบอยู่นะ
เดี๋ยวคลิปหน้ากูไปเล่นด้วย
คลิปนี้รู้สึกว่าจะยาวแล้วขี้เกียจตัดต่อ ไม่ต้องตัดแน่
มึงก็อัดแค่12 นาทีดิ
เขามีอะไรมีโปรแกรมตัดคลิปมีโปรแกรมแปลงไฟล์ มันทำให้ไฟล์เล็กลงแล้วก็ตัดคลิปเนี่ย
อ๋อ
โห โอ้จบขึ้นมาเลยยิงกันเลย เจอคนกากจริง
เอาหนังสือก่อนนิดนึง หนังสืออยู่ไหนวะ
โหดิ โหปืนมันจะดีได้ยังไงวะ ไอ้พกกากๆเนี่ย อ้าวเอาละครับมี อ้าวกระโดดลงมาให้ฟันถึงที่แล้วโคตรโง่อะ มีตัวไหนไหม ไปอยู่ไหนกัน มันต้องอยู่บนหอเนี่ย หอหญิง อาร์ตเคยคิดอยากเป็นเด็กหอเด็กหอไม่ดีเนอะ เพราะว่าไม่ดีหรอก
ไอ้เหี้ยแม่แม่งบ่นอ่ะแล้วจะบ่นทำไม
ก็ทำใส่ผู้หญิงแล้วก็ความเป็นห่วงของแม่ไงแม่เขาห่วงอ่ะ
ไอ้แต่มึงอย่าพูดดราม่าเดี๋ยวกูเตะปากแตก
ดราม่าแต่ตัวเองไม่เคยคิด